สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแพมจะพาทุกคนนะคะมาทำไก่เผ็ดกันค่ะไก่เผ็ดเกาหลีนั่นเองค่ะทุกคนมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดไก่เผ็ดให้พี่กวางจิรพันธ์กินนะ นี่นะคะไก่เราก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราใช้เป็นปีกไก่เหมือนเดิมรอบที่แล้วนะคะแพมทำ เขาเรียกว่าอะไร ไก่เทอริยากิไปนะคะรอบนี้ก็จะเป็นไก่เผ็ดนะคะ วันนี้เรามีชามนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แพมชอบ ใส่ หนึ่งช้อนพอ หนึ่งช้อนพอนะคะทุกคน ตัวเทริยากิหนึ่งช้อนพอ คนเลยค่ะ คนเลยค่ะ หัวใจ อ้างว้าง หอมมาก เราก็จะมาใส่ซอสพริกกัน หมักแบบใดก็ใส่ไปเลยนะพี่น้อง จะหมดแล้วนะคะ <laughs> ใส่ไปหนึ่ง ใส่ไปสองเอาไว้โรยหน้าด้วย นี่เรียบร้อยค่ะ แซ่บแห้งหอม ก็มันคิดถึงเธอ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการหมักนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่เตาอบนะคะเสร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ทุกคนคะได้เวลาอบไก่แล้วนะคะนี่นะคะหน้าตาไก่เผ็ดของเรานะคะทำการหมักไปประมาณ1ชั่วโมงนะคะทุกคน มาดูกันว่า จะ แซ่บขนาดไหน ก็หมักเลยเนาะ ใช่ เป็นไงบ้างคะไก่ ได้ไหมคะ
ก็ ไม่หวานไม่เผ็ด ไม่อร่อย ใคร
แม่
ใครทำ
หนูทำไงเออ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อืม
อร่อย
<laughs>